สวัสดีค่ะจิรุบอทเงี้ยวจากพ่อเพมาแล้วครับผม <laughs> VTuber สายไหนอย่างนั้นเหรอ จริงๆก็ชอบเล่นเกมนะ แต่ชอบพูดคุยกับช่องแชทมากกว่า <laughs> ปกติแต่เหรอ โดนแกล้งตลอดเลยอะทำไมกันนะ ถ้าให้เลือกก็อาจจะเป็น roleplay มั้ง อยาก roleplay เป็น นักล่าอสูร เป็น ผู้ที่ใช้เคลื่อนย้ายสามมิติ อยาก roleplay เป็นคนเบียว จริงๆแล้วผมน่ะหล่อมากเลยครับ แต่ว่าแง้วน่ะ ชิคคือหนาเละ โมเอะโมเอะเมียว จิรุเป็นคนเรียบร้อย มั้งกับจิรุนี่เคยผลิตมีมด้วยเหรอ ไม่เคย จริงจังเสมอ ของหวาน มีสังกัดขาว สายไลท์อนิเมะ น้องแมว <laughs> เมียวทะเล เงาอยากไปทะเล เหมือนจิรุจะชอบลืมปิดไมค์ซะมากกว่า ถ้าไลฟ์ดึกถึงเช้าอันนี้เขาเรียกว่าไลฟ์อะไรอะไลฟ์ปล่อยอยู่นะ เพราะเธอจะต้องหลอนเสียงฉันไปอยู่พักใหญ่เลยล่ะทำทั้งสองอย่างเลยอะอันนี้อยากรู้จริงๆใช่ไหมถ้าอยากรู้จิรุก็จะตอบแบบเปิดเผยไม่ปิดบังเลยนะจิรุน่ะจะอีโมจิส้วมก่อนไลฟ์นี่ความลับสุดยอดเลยนะแบบเปิดอกสุดๆจิรุบอทเงาจาก PowerPay นะคะผมก็เป็นเงาที่ทำตัวโลกเป็นวันแล้วก็อยากจะเป็นเงาที่ taste ดีที่สุดให้ได้เลยฮะฟู